สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เจ๊หยุดนะจ๊ะ วันนี้เจ๊จะมานำเสนอนะจ๊ะ ตำหลวงพระบาง กุ้งสดนะจ๊ะ อ้าวเรามานัวกันเลยจ้า เอาดูเส้นมะละกอจ้ะ อ้าว วันนี้มันมาเล่นบ้านลูกสาวนะจ๊ะ เข้ามาในเมืองจ้ะ ตำหลวงพระบางมะละกอ มะละกอห่าม หรือบ้านเราเรียกมะละกอเหิมค่ะ โอ้ยน้ำลายแตกเลยจ้ะเพื่อนๆ อืม
มะนาวสดๆหลังบ้าน
มะนาวสดๆหลังบ้านด้วยจ้ะ หลังจากที่เจ๊ไป เก็บมะไฟมาแล้วนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เราก็เริ่มหิวแล้วจ้ะ มากินตำหลวงพระบางกุ้งสดจ้า อ้าว แซ่บๆนัวๆจ้า อ้าว กุ้งนิดนึงนะคะ กุ้งสดๆจ้ะ นี่นะจ๊ะ มะไฟนะที่เจ๊ไปเก็บมาวันนี้จ้ะ เพื่อนรู้ไหม ขนาดเขียวๆอย่างนี้นะ หวานนะจ๊ะ ไม่ใช่เปรี้ยวนะจ๊ะ นี่คือเขาเรียกละไมจ้ะเพื่อนๆ ไม่ใช่มะไฟ ถ้ามะไฟมันจะออกเปรี้ยวมากใช่ไหมแต่นี่เรียกละไมจ้ะ เขียวๆอย่างนี้หวานนะจ๊ะ เจ๊เก็บมาแค่นี้พอจ้ะ เก็บแค่พอกิน ไม่ได้เก็บมาทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมาขว้างนะจ๊ะ อ๋อ ส้มตำ น้ำลายหกเลยจ้ะ ส้มตำหลวงพระบางใส่ปลาร้าใส่กุ้งสดจ้า
เส้นมะละกอกรอบ
มะละกอกรอบมากเลยจ้ะ
เพิ่งเด็ด
ดูสิ มะละกอหลังบ้านนะจ๊ะนี่ หลังบ้านเราเองจ้ะ มากินด้วยกันนะจ๊ะ มามา จ้าสวัสดีจ้า